ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กับภาคที่สองที่เราจะมาเล่น เอ่อ เออ อะไรก็ได้นั่นแหละ ตามตามชื่อคลิป เป็น เป็นด่านที่สองนะ ก็จะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาเอาอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่า รู้สึกว่าด่านนี้นี่ จะมีบอสแค่ตัวเดียวนะ ฮัลโหล
แข้ง
ไปไหนแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
เออเออใส่ใส่ใส่ชุดเลย เออ ไป มันมันมีอยู่ทางเข้าเดียวหรือมันมีทางเข้าอื่น
อยู่ไหนอ่ะ
มันมีทางเข้าเดียวอะตรงกลางนั่นแหละ ใช่ใช่
อ่า
เราจะเลือกเป็นอะไร
easy
<laughs> Easy ถ้ามีแบบ peaceful นี่สุดยอดมาก พร้อมหรือยัง สาม สอง
สอง
หนึ่ง อุ้ย
โก้
โอ้ที่ไหนเนี่ย
ฟีด ว่าลื่นเลย
โอ้ สวยจัง
ไปที่วอลลี่เบย์อัพนอตเหนือ คุณจะกำจัด
เราจะไม่อ่านมัน
สิ่ง
เราจะรอสู้อย่างเดียว
ได้ไหม
เฮ้ย แต่รอบนี้มีสปีดให้ด้วย โอ้ ดีจัง
มีสปีดแล้วก็น้ำแข็งลื่นๆ
โอ้ สุดยอดเลย
อย่างมันเด้มาแล้ว
เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้า ตัว ตัวนี้เหรอ
ยิง
ใช่ปะ
ตรงนี้แหละ
เออเออ
ไม่รู้อะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ
น่ารักดี้
เฮ้ย มันลื่นอะ
น่ารัก มาเลย
เอาเอาเอาเชียร์มาตัด <laughs> เอาเชียร์มาตัดพัมกินนะ
ดูสมุนดูสมุน
โอ้ย ลูกสมุนหรือบอสกันแน่เนี่ย
โหดกว่าบอส ดูสมุนนี่โหดกว่าบอส
<laughs> เฮ้ย แมปนี้มันลื่นแล้วมันเล่นยากอะ
แถมไอตัวนี้วิ่งเร็ว ซะเหลือเกิน เอ้ยหนีไม่ทัน
ทำไมบอสมันฆ่ายากจัง เนื่องจากมันเป็น ทายาทของเมืองหิมะมันก็เลยลื่นหรือเปล่า ไอตัวเนี้ย อุ้ย ตกใจหมด จะตายแล้ว อุ้ย ไปหลบมุมก่อน หลบมุม หิวข้าว
ฮะ
โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย หน้าจอมืดปะ
โอ้ยตัดเน็ต ไปเน็ตไปเน็ต
เออ อะไรเนี่ย โอ้โห จะตายแล้ว
โอ้ไม่โอ้ no
ฆ่ายากจริงๆ ฆ่าที่บอสก็ได้
พยายามจัดการลูกสมุน
ตายแน่
เคลียร์ทางเคลียร์ ตับ
โอ้ย ตายอย่างเดียว เอ้ย แป๊บ
เอ้ยไม่
เอ้ย
เรียบร้อย แล้วก็ยาก
แบบนี้มีการโกงขั้นสูงนะฮะ โปรดใช้วิจารณวิญญาณในการรับชม
นะ
โอ้ย บอสทำไมเฮลมันเยอะจัง
ยี่สิบ โอ้สี่สิบสองกว่าจะลด
Frozen Spirit อ้อ
อืมตีตี ตีเออเจ็บ
โอ้ย ขอเวลาฮิวหน่อยดิฮัลโหล หนึ่งจุดแปดมันฮิวช้า
อยู่ไหน ไหนอะอยู่ไหนวะ ไม่เห็น
เดี๋ยวก็จับ เดี๋ยวก็จับไอไออะไรนะ ไอเนี่ย อะไรเนี่ย เนว่าเหรอ จับไอเนว่าเข้าคุกเลย เนี่ย ทับเจลอะ ทับเจล ทับเนว่า ทับเจลเนว่า
นี่เขา
เนว่าเข้าคุก จบเกม
โอ้นี่แน่
เอ้ย จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห สู้มันไม่ได้เลย
มันวิ่งเร็วเกิน
ตีแล้วเหมือนตีไม่โดนอะ
ยี่สิบสาม
ตีแล้วเหมือนตีไม่โดนนะฮะ
เอออย่าขัดกันสิ
มันพยายามกระโดดด้วยรู้สึก
เนี่ยตายเลย
เฮ้ย รีบตายทำไมเนี่ย
ไอ้ตัวนึงก็ยิงธนู
เอ้ยเนว่าเนว่า เนว่า ไปไหนเนว่า
อยู่นี่ เนี่ยตียากแหละตียาก
เนว่า โห ขี้หนีอ่ะ หนีทำไมอ่ะ
กับ
เนว่า เนว่ากลัวตายเหรอ เฮ้ย รู้สึกมันยิงลูกสมุนตัวเองด้วย
แต่นี่สมุนตายได้
เฮ้ย
นี่ตายแล้ว เอ๋ เออ
มีด่านอื่นอีกไหมเนี่ย
มีแค่นี้
มีแค่เนี้ย เราไม่มีผู้ให้ หมายความว่ายังไง
ไม่จบหรอ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตัดคลิปแล้วกลับมาสักครู่หนึ่ง เอ่อ เนื่องจากมันจบเร็วเกินนะ คลิปนี้สี่นาทีเองเหรอ จะบ้าเหรอ เดี๋ยวเรามาลอง แบบ normal กันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น
คำสั่งฮับฮิวเตรียมไว้เลยฮะ นะก๊อตเลยก็ได้
เฮ้ยลืมดูแบบยัง
ครั้งนี้เราจะลองแบบ เป็นพระเจ้านะ ไม่มีใครสามารถฆ่าได้นะฮะ เพื่อความสนุกในการรับชม ที่เราจะสามารถฆ่าเนว่าได้อย่างสบายชิวๆนะ แหม ใครๆก็อยากดูเราเห็น ไม่ ไม่มีใครอยากเห็นเราตายหรอกใช่ไหม เออ
เออ ตี
เจอเนว่าไม่ได้
เดี๋ยวได้มาเลย ตอนนี้เราช่วยรอให้แล้วทางสะดวก
อึ๊บ เอ้ย snowball ตัวนี้มัน เอ้ย อะไรนะ snow golem นี่ ตัวนี้มันแปลกๆนะ มันปา snowball ออกมาทางปาก แล้วมันก็กลายเป็นลูกธนู
ว้าวสุดยอด เอาสนุกต่อ
เดี๋ยวนะ ขอลองอะไรแปลกๆได้ไหม
อะไร
เอากรรไกรมาตัด เฮ้ย ไปไหน ฮัลโหล ตัดได้ไหม
เอ้ยโดนลุมโดนลุม
เฮ้ย ตัดได้ไหมเนี่ย ฮัลโหล ตัดไม่ได้เหรอ โอ้ เสียใจ หรือว่าต้อง
ที่อะไร
เออตัดไม่ได้
เอ้ย
ตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ เราก็ฆ่ามัน
เราไม่ไหวละเราไม่ไหวละ ขอปลีกตัวไปอยู่ลำพัง
เฮ้ย จะปาอะไรนักหนาเนี่ย
ทางสะดวกแล้วทุกคน แว้นแว้น แว้นเออ
เราเราเป็นคนโกง สองพันสิบเก้า นะฮะ
เราแต่เราไม่ได้โกง
เราเราโกงเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันโกงเราก่อนนะ เพราะฉะนั้นเราจะโกงกลับนะฮะ
โกงยังไง ออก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 
เฮ้ย ไปไหน จะเดินเร็วทำไมเนี่ยฮะ
ไปสิแล้ว ตีเออ้
เย เก่งอะฮะ เราเก่งมากเลย
ก็โกง
จริงๆ
ออกออก
เมื่อกี้ไม่ได้ฮับโกงเลยเนาะ
เฮ้ยมีบล็อกด้วย
เนี่ย เดี๋ยวดูนะ เราไม่ได้ฮับโกงเลย เดี๋ยวตัดซีนไปให้ดูเลย เห็นไหม ไม่ได้โกงเลย
ตัด
ไปหาเลย
ฮะ
เรายังไม่จบง่ายๆนะ เราจะฆ่า ว่าสมมุติ เอ่อ
มาแล้ว
อินชานชา
อืมกล้าเปล่า
ฮัลโหล วอเตอร์เบดคืออะไร เออ ตอนนี้คนดูอย่าเพิ่งงงว่าทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวเผา โอ้ หน้าเผามาก โอ้ยลูกสมุนโอ้ย
เออ มันช่วยอะไรไหมเนี่ย
เออ อยู่ไหนแล้ว อ้าวอยู่นี่
อยู่บ้าน
ใช่
ไม่กำลังลองดูว่าถ้าดาบมันแรงกว่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ดาบเลย
เฮ้อซอมบี้โง่
นี่จะตายแล้ว
พยายามตีตีไม่ได้ โอ้
ตอนนี้พี่แค่ตี
โอ้โห โอ้ ดาบนี้แรงมาก ชอบชอบ
ประเทศ โอ้โหจะตาย อย่าฆ่าเลย
เอ้า แบบฮานะ ยังไงเนว่าก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีนะ สู้คำสั่งเราไม่ได้นะ โอ้โห
ทับคิวทับคิวเอ้ย
ทับคิวยังไงเล่า
เอ้ย
เพื่อมันลดบ้างไหมเนี่ย
แหลกแหลกมากแหลกมาก
เอ มันจะมีคำสั่งนึงอะฮะ กำลังหาอยู่แป๊บนึง ที่มันติดไฟอะ ไฟเออร์
เอาไงก็ได้
อ๋อ ติดไฟด้วย อู้ สุดยอด ดาบนี้จะเป็นดาบที่ดีที่สุดในโลก เวอร์ละ เวอร์ เออ
ตอนเนี้ยมันรู้สึกมันแหลก เอ้ยตายละ
snowball เหรอ ใช่เหรอ มันเป็นลูกธนูไม่ใช่
เห็นไหมเกิดมาเลือดก็ลดครึ่งหลอด
นะ
โดนพวกนี้ลง ครับ
โอ้ อะไรนะ ง่ายจังเลย ง่ายจังเลย เออ คลิปนี้ก็โกงอีกแล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากเลย เราเก่งเรื่องโกงอะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไม่โกงเรากล่องเราก็ไม่โกงนะ โอ้โห จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยว เดี๋ยวด่านหน้านะ เป็นด่านสุดท้ายนะ บอสตัวเดียวอีกแล้ว อุ้ย ลืมไปเกมหมวดศูนย์ เอ้า
อ้าว
เออช่างมาเถอะ นะ เดี๋ยวด่านหน้าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะ เป็น บอสที่ค่อนข้างที่จะ โหดๆเหมือนกันนะ โหดกว่าอันนี้อีกนะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ เอ๊ะ จบเร็วจังเลยเนาะ
ไปไปไป
เอาปิดคลิปหน่อยฮะ คุณแขกรับเชิญฮะ คุณปิดคลิปหน่อยฮะ
ไป ครับ
อ่ะ บ๊ายบายนะฮะ บ๊ายบาย เย้